อะไรที่ทำให้เรามีแรงออกมาทำงานใช่ไหม
แรงบันดาลใจหรือว่าแรงผลักดันในการทำงานอย่างเงี้ย
ก็ด้วย เราส่วนตัวก็รักงานที่ทำอยู่แล้วเป็นคนชอบแสดงชอบมีความสุขที่จะได้ตื่นมาแล้วไปเป็นคนอื่น
ครับ
ที่ไม่ใช่ตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งที่เป็นแรงสำคัญก็น่าจะเป็นแฟนคลับครับ
อืม
ครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยที่แบบ
ครับ
เวลาเรากดดันเรานอยเรารู้สึกไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็จะได้แรงตรงเนี้ยช่วยพุชเราขึ้นมาช่วยทำให้เรารู้สึกว่า ไองานที่เราทำมันไม่ได้แค่เราคนเดียวมันมีคนพร้อมให้กำลังใจมีคนที่รอคอยอยู่งั้นเราก็ต้องตื่นมาเต็มที่แล้วก็ไปตั้งใจทำ
ครับผมคือตอนแรกก็จะตอบแบบนี้เหมือนกัน
พูดตั้งยาว
<laughs> อันดับหนึ่งของผมคือแฟนคลับจริงๆเพราะว่าผมรู้สึก ว่าแบบตื่นมาเรามาทำอันนี้ทำไมแล้วแฟนคลับเป็นคำตอบของผมจริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขารอดูผมอยู่การที่แบบผมทำอะไรบางอย่างเนี่ยคือผมมอบความสุขให้กับเขาแล้วแบบเราเป็นคนมอบอ่ะเรารู้สึกมีความสุขมากกว่าที่เหมือนเขาที่จะได้รับอีกนะเพราะเราแบบเห็นสิ่งที่เราทำมันทำสร้างความสุขให้กับคนอื่นครับผม
อืม อืม ครับผมสำหรับซีรีส์เพราะเราคู่กันนะครับ on air ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มทางช่อง GMM 25 ยังไงก็
ครับผม
ฝากติดตาม EP ที่เหลือด้วยนะครับดูให้ถึงตอนจบนะครับยังไงมีเซอร์ไพรส์อีก
เยอะแน่นอน
เยอะเลยในเรื่อง
ครับผม
ครับอ้อนแฟนๆกับนิตยสาร RABENDA ด้วยครับ
ครับดูด้วยนะครับ
ฝากดู
<laughs> มันยากขนาดนั้นนะครับผมก็ฝาก RABENDA ฉบับเดือนมีนาคมด้วยนะครับเป็นปกผมกับวินนั่นเองไงก็อุดหนุนกันเยอะๆแล้วก็
ครับผม ครับผม
สำหรับใครซื้อแล้วก็
ซื้ออีก
เฮ้ย
ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อให้หมดตลาดให้มันขาดตลาดไปเลยครับผม
อ่า โอเค
ส่วนใครซื้อแล้วอยากอวดพวกเราก็ถ่ายรูปแล้วแท็กมาได้นะครับ
อ่า
ครับผม
โอเคครับขอบคุณ
คร
ขอบคุณครั
ครับ
ับ
บ
ครับผม
ตื่นเต้นไหมว่าตอนนี้คือซีรีส์กำลัง on air กำลังเข้มข้นเลย
ตื่นเต้นตั้งแต่ถ่ายนะครับ
อืม character ในเรื่องเป็นยังไงอะของไบรท์อะ
ของผมจะเล่นเป็นสารวัตรครับสารวัตรก็จะเป็นคน
คาแรคเตอร์คือชื่อ
สารวัตรก็จะเป็นในหลังคาพี่ที่
ชื่อ
อ๋อ
มันอยู่ที่วัดครับผม
โอเค
ครับก็สารวัตรจะเป็น
ไปเลย
นักศึกษาสารวัตรเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่ เรียกว่าอะไรมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนแปลกคนหนึ่งมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยคุยกับใครยิ้มยาก ปฏิสัมพันธ์แย่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะเป็นคนก็แมนๆนะครับเป็นพวกทำ activity แบบเตะบอล เล่นกีตาร์อะไรเงี้ยก็เป็นผู้ชาย
ใช่ทั่วไป
แล้วของวิน
ของผมก็รับบทเป็นไทยครับไทยก็จะเป็น นักศึกษาทั่วไปอะครับแต่ว่าไทยจะเป็นคนที่แบบ
ครับ
มี energy เยอะดีด้าอยู่ตลอดเวลาอยู่คอยชอบปรึกษาเพื่อนอยู่กับแก๊งเพื่อนตลอดเวลาจะทำอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจะคิดเองก็จะไปหาเพื่อนๆเฮ้ยทำไงดีวะทำไงดีวะให้เพื่อนๆช่วยคิด
เป็น lead ด้วย
ครับผมเป็นลีดใช่ครับผม
ทายเป็น lead
คือก่อนที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้คือแบบรู้จักกันมาก่อนนะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักกันใช่ปะ
ผมอะ ก็คือรู้จักในแบบว่าคือเพื่อนผมอะรู้จักกับพี่เขาก็จะเห็นพี่เขาอะผ่าน story เพื่อนผมบ่อยๆก็รู้ว่าเขาเป็นใครอะ
อืม อ่า
รู้ว่าชื่อพี่ไบร์ท
อืมก่อนรู้จักกับหลังรู้จักเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็คำถามนี้ตอบรอบที่
พูดดีๆพูดดีๆ
208,800
<laughs>
ก็คือก็ตอนแรกที่รู้จักก็คือเขาเป็นคนนิ่งๆแหละก็ดูเหมือนมนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยดี
อ่า
ครับ
อืม
เหมือนไอ้สารวัตรอะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็แต่พอรู้จักก็ปกติเลยครับก็คุยเล่นกันปกติสนิทกันมากขึ้นครับผม
อืม อืมคือยากไหมที่แบบพอได้รับบทนี้แล้วต้องมาเล่นบทเป็นคู่จิ้นกัน
ก็ไม่ได้ยากอะไรครับเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นเรื่องหนึ่งที่มันมีความรัก
อืม
ระหว่างคนสองคนครับซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกับเรื่องปกติที่เป็นผู้หญิงผู้ชายหรือจะเป็นชายชายผมว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรครับ
อืม
แล้วอย่างไบร์ทอะ รู้สึกว่ายากไหมแบบ character เรื่องนี้หรือว่าบทบาทที่มาได้รับมา
อืม ผมว่าความยากน่าจะเป็น หนึ่งคือมันเป็นตัวละครที่มาจากนิยายถูกไหมครับ ก็คือจะมีแฟนนิยายที่เขาเหมือน มีภาพในหัวมีตัวละครที่เขาคิดว่าเอ้ยสารวัตรอ่ะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยความยากที่ผมรู้สึกก็คือเหมือนเรา
อ่า อ่าอ่า
จะเป็นสารวัตรแบบไหนที่จะทำให้
คือต้องถ่ายทอดออกมาให้แบบ
แฟนๆนิยายรู้สึกว่าเออเนี่ยคือสารวัตรที่เราอ่านมาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ความยากอีกอย่างของตัวสารวัตรคือ
อืม
ผมรู้สึกว่าด้วยความที่เขาเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยมีการแสดงออกทางสีหน้าหรือว่า อารมณ์อะไรเงี้ยฮะ
อืม
ความยากก็คือเวลาเราจะเล่นยังไงให้คนรู้สึกว่า มันเป็นคนแบบนี้นะไม่ใช่ว่าไอ้นี่มันแสดงแข็งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้เคียงมากไอ้ความแบบไม่แสดงอารมณ์
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
กับเล่นแข็งอะไรเงี้ยเออมันเลยแบบค่อนข้างยากนิดนึง
เล่นแข่ง อยากให้พูดถึงซีรีส์นิดนึงเพราะเราคู่กันเพราะตอนนี้กำลัง on air อยู่ได้ข่าวว่ากระแสกำลังมาแรงมากๆเลยตอนนี้เลย
ก็สำหรับซีรีส์เพราะเราคู่กันนะครับก็สำหรับใครที่ติดตามดูอยู่ก็อยากให้ช่วยลุ้นกันต่อเรื่องเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอนส่วนสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็อยากให้ไปลองหาตอน1 2 3ดู จะได้ตามเพื่อนๆกันจะได้ตามเพื่อนทันจะได้แบบ
ได้ตามกันทัน ใช่
ไปเมาส์กัน
ต้นกำเนิดจุดกำเนิดเลยอะคือแบบหลงรักเสียงเพลงได้ยังไงหลงรักพวกดนตรีอะไรอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
จริงๆเหมือนผมคุกคีแต่เกิดเลยครับด้วยความที่ ครอบครัวเปิดโรงเรียนสอนดนตรีครับก็คือเกิดมา
อืม
ก็ต้องเล่นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ไม่
คืออยู่ในท้องแม่ก็เกากีตาร์อยู่แล้วครับผม
อ๋อ
ออกมาก็คว้ากีตาร์ออกมาด้วยไม่ใช่คือ5
เอาไม่ใช่
6 7ขวบอะไรเงี้ยก็เริ่มจับกีตาร์เริ่มตีกลองเริ่มอะไรมาเรื่อยๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันโตมากับเราอะไม่
อ่า อ่า
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเข้ามาตอนไหนแต่รู้ตัวก็คือดนตรีมันอยู่ในทุกๆวันไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมเราได้เอาพรสวรรค์ของตัวเองมาใช้ในซีรีส์เรื่องนี้บ้างไหมครับ
ต้องใช้เลยครับเพราะว่าด้วยความที่สารวัตรเป็นมือกีตาร์อะไรเงี้ยก็จะมีฉากที่มันต้อง
อืม อ๋อ
เล่นกีตาร์อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
อืม
และอย่างวินนะฮะ
โอ้เรื่องดนตรีอย่าถามผมเลยครับ
อ่ะร้องเพลงได้
เราฮะ
ร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงได้แต่ฟังไม่ได้ครับ <laughs> ก็เรื่องดนตรีก็ <laughs> ไม่ได้อะพี่
อ๋อ
กีตาร์ก็ได้นิดหน่อยงูปลาปลาครับผม
ได้ข่าวมาอีกข่าวหนึ่ง
ของข่าวเยอะเนี่ย
ว่าหลายหลายข่าวนะฮะได้ข่าวว่าไบร์ทเป็นคนชอบเที่ยวด้วย
เที่ยวอะไรครับ
เที่ยว
เที่ยวไม่ใช่เที่ยวแบบเที่ยวทะเลเที่ยวธรรมชาติใช่ป่ะเขาว่ากันว่าคนที่ชอบเที่ยวทะเลเนี่ยเป็นคนขี้เหงาจริงป่ะ
อ๋อ อืมไม่นะ
อืมผมว่าไม่จริงนะ
เขาเหงายังไงเขาเป็นคนเดียวเหรอ
อ๋อไปคนเดียว
ไม่ไม่คือไอ้นั่งริมชายหาดโง่ๆอะไรเงี้ยไม่เคยเกิดขึ้นกับผม
อืม
ไม่ใช่อย่างเงี้ยคือถ้าไปเที่ยวก็คือไปแบบไปคึกคืนไปสังสรรค์เลยมากกว่าอะไรเงี้ย
ให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขาเลือกอะไร
ทะเลครับเพราะว่าทะเลมันดูแบบ เคลื่อนไหวอะภูเขามันดูเป็นภาพนิ่ง
อืม
อืม
ถ้าแบบได้บรรยากาศผมว่าทะเลน่าจะชิลอะ
มีสถานที่ไหนเปล่าที่แบบตอนนี้อยากไปมากๆเลย
ผมอยากไปมาลดีฟครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปเลย
รวยเชียว
ครับ
ผมอยากไปเกาะเต่าครับ
เกาะเต่า
ครับเกาะเต่าครับอยากไปดำน้ำฮะ
เพราะ อ๋อ
เล็งไว้อยู่
อืมครับผม
มันดีฟไม่ไหวแพง
มันจะน้ำท่วมแล้วนะพี่มันจะไม่มีแล้วนะ
มีคำถามจากทางบ้านครับปกติชอบกินอะไรเป็นพิเศษครับ
จริงๆกินได้แทบทุกอย่างครับถ้าไม่ใช่อะไรที่มันแปลกมากหรือว่าผักเยอะๆอะไรเงี้ยแต่สลัดกินได้นะแต่ว่าพวกแบบอย่างข้าวผัดใส่เริ่มถ้าใส่พวกเริ่มใส่ผักกาดใส่
อ๋อ อ่าใส่ผักมาเยอะๆเลยเนาะ
มะเขือเทศใส่เยอะๆนะกินยากแหละคือผมจะกินผักไม่ค่อยได้แต่ว่าพวกสลัดอะไรเงี้ยกิน ก็กินได้แทบทุกอย่าง
ครับ ครับมาทางวินบ้างครับ
ครับผม ของผมก็จะเป็นอาหารแบบ หายากหน่อยเพราะว่าเพราะว่า
กินยาก
เอาเป็นคนกินยากเหรอ
ผมแบบใช่ก็คือกะเพราเนื้อครับผม
โอ้โห
ยากเหรอ <laughs> ผมก็กินได้ทุกอย่างครับผมเป็นคนชอบกินอยู่แล้วครับก็ที่ชอบก็กะเพราอะครับชอบกินกะเพรา
แต่ถ้าเจาะจงเลยว่าแบบเป็นชนิดเลยแต่ชอบกินเอาผมจะชอบเนื้อกับปลาเออเนื้อกับปลาอะไรเงี้ยปลา
อืม
อะไรก็ได้ปลาจะดอลลี่แซลมอนสั่งอะไรกินได้หมดเลยครับ
ครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบเห็นแบบทั้งคู่แบบไปด้วยกันบ่อยคือแบบไปเตะบอลใช่ไหม
ก็จริงๆอะผมมันจะเตะประจำอยู่แล้วจะเตะแบบจะมีกลุ่มเพื่อนๆที่แบบเตะกันทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเวลามันคนขาดหรือว่า สามารถชวนเพื่อนไปได้อย่างเงี้ยก็จะทักหาวินหาน้องๆที่ช่องอะไรเงี้ยแบบมาเตะบอลกันอืม
ครับ ปกติเป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์ไหนครับ
โห
ผมเหรอผมจะเป็นแนวแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กอันเนี้ยคือแนวผม
อืม
ผมยากมากเลยแล้วแต่เลยครับ
แต่งอะไรก็ได้
เออแล้ว
ปกติก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
ไม่
อ๋อ
ผมเพิ่งตื่น ถ้าก็ แล้วแต่ว่าจะไปทำอะไรตรงไหนมากกว่าหมายถึงว่า ไปห้างก็แบบนึงไปคาเฟ่หรือว่าวันนี้จะไปทำอะไรที่มัน extreme หน่อยก็จะอีกแบบนึงวันนี้เดินเยอะก็จะแต่งแบบนึงอะไรเงี้ยคืออยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร
ครับ อืม
โอกาสมากกว่า
อ่า จากละครที่ on มานี่คือตอนนี้แฟนคลับเยอะขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไหม
รู้จักเรามากขึ้นผ่าน
จริงๆ
โซเชียล
โซเชียลด้วยแล้วก็จากเรื่องนี้ด้วยครับผม
อืม
จริงๆก็เหมือนมีคนก็ติดตามตั้งแต่ ยังไม่ on แล้วตั้งแต่เริ่มมีประกาศมี teaser มีอะไรเขาก็เข้ามา
ครับ
follow เข้ามาแบบ ติดตามเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วพอยิ่งพอซีรีส์ออกมันก็เพิ่มมากขึ้น
ติดตาม ครับผม
ความสำเร็จในชีวิตสูงสุดของตัวเองตอนคิดว่าคืออะไรฮะ
สำหรับผมผมว่าแบบคือเรามีความสุขกับตัวเองเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองแบบมีแล้วอ่ะอันนั้นคือแบบผมว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่าการที่แบบมีความสุขได้อยู่กับคนรอบข้างได้อยู่กับครอบครัวทุกคนแบบว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วตอนเนี้ยผมว่าประสบความสำเร็จสำหรับผมแล้วครับ
อืม ครับถ้าของผม ประสบความสำเร็จแล้วฮะ อยากให้ที่บ้านครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือญาติๆเราให้แบบมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลยถ้าเราสามารถดูแลคนอื่นได้อย่างหรือว่าอย่างเช่นแบบแม่อะไรเงี้ยก็คืออยากให้เขาได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างให้เขาได้มีความสุขมากอย่างเงี้ยผมว่าตอนเนี้ยความสำเร็จของผมตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องครอบครัวก่อนแต่ถ้าครอบครัวอยู่ดีกินดีมีความสุขแม่สบายย่าสบายแล้วไอ้พวกหลังจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยแหละฮะ
อืมตั้งหวังอนาคตทางการแสดงของตัวเองไว้ยังไงบ้างอะคืออย่างนอกจากงานละคร คืออยากมีผลงานด้านอื่นๆไหมแบบงานพิธีกรร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ถ้าส่วนตัวผมจริงๆอ่ะ จริงๆถ้าตั้งแต่วัยเด็กเลยเราอยากทำพวกดนตรีมากกว่าคือเล่นดนตรีแต่เด็กแล้วอยากมีเพลงของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แต่ว่าด้วย โอกาสด้วยอะไรมันทำให้เรา มาเป็นนักแสดงก่อนด้วยความแบบโอกาสอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในอนาคตถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างขึ้น
อ่า
เริ่มแบบ ลงตัวอะไรเงี้ยก็อยากจะเอาเวลาที่เหลือไปทำเพลงทำอะไรที่เป็นของตัวเองบ้าง
แต่วันนี้เขาก็มีเพลงของเขาแล้วนะครับฟังได้นะครับผม
อ่า
เฮ้ยอันนี้เขารู้แล้วเขารู้แล้วรู้แล้ว
เอารู้แล้วเหรอ เดี๋ยวมีครับก็จะมีนั่นแหละเดี๋ยวมีซิงเกิลให้ติดตามกัน2เพลงครับตอน
อ๋อ
ครับผม
นี้น่าจะปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่ง
อืม
ก็เดี๋ยวรอฟังอีกเพลงหนึ่งครับ
เราติดตามนะครับคิดว่าเสน่ห์ของความเป็นคู่จิ้นคู่ตัวเองคืออะไรครับ
เราติดตามนะ ผมว่าน่าจะเป็นความที่เราเป็นแมนแมนทั้งคู่มากกว่า
อืม
อืม
ครับแบบเรามี activity ที่คล้ายกันเราใช้ชีวิตประจำวันก็คือมันก็คล้ายกันอยู่แล้วอะ
อ่า
อืม
ครับผม แล้วก็พอมาได้อยู่ด้วยกันมันก็ดูแบบ เออมันแมนแมนนะ
กลมกลืนนะ
เออมันดูไปด้วยกันได้
ครับ